รถทำกินผ่อนอีกทีปีหน้า และคันนี้นะคะเป็นเพลาลอยผ่อนเฮ้ยบรรทุกได้ถึงห้าตันนะคะวันนี้ใครอยากได้รถไปทำมาหากินก่อนนะคะช่วง สองถึงสาม เดือนแรกนะก่อนจะถึงปีหน้านะคะเอาไปขับฟรีได้เลยสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้เต็มที่เลยจ้ะลูกค้าจ๋าแล้วเดือนมกราเราค่อยมาผ่อนค่างวดกันค่ะเดี๋ยวเน่จะพาไปดูด้านในว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะแล้วก็รอบคันกันไปเลยค่ะว่าน่าจับน่าจองยังไงคันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะแอบบอกก่อนว่าคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะและเลขไมล์ หมื่นต้นๆเลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเลขไมล์เขาน้อยนะคะและรถสภาพใหม่เวอร์เนื่องจากนี้จ้าพลาสติกยังไม่ได้แกะ warranty ศูนย์ ก็ยังมีอยู่นี่เป็นไงล่ะพูดมาขนาดนี้พลาดไม่ได้นะพลาดไม่ได้แล้วนะพลาดไม่ได้แล้วนะอ้าอย่าเข้ามาขนาดนั้นมันเห็นสิวอ่ะให้ดูก่อนเลยไฮไลท์ค่ะเลขไมล์นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะคะพวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย power นะหน้าจอมีมาให้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธเปิด YouTube เปิด จี พี เอส เพื่อเป็น navigator ในการนำทางได้เลยนะจ๊ะเกียร์กระปุกหก speed นะคะเดี๋ยวคันนี้นะคะไปดูรอบคัน ดูล้อนะคะดูว่าเป็นเพลาลอยจริงหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันค่ะว่าคันนี้นะคะห้องเครื่องสวยกริบหรือเปล่าน่าจับน่าจองไหมอันนี้เป็นเครื่องเสียงคันข้างๆนะคะว่าเสียงบึ้มมากจ้ะ สีค่ะนะคะคันนี้นะสีรอบคันสวยๆเลยนะจ๊ะเป็นสีขาวคันหน้าเป็นหน้าหมูนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงด้านข้างด้วยนะคะล้อคันนี้นะคะเป็นล้อกระทะสวยๆเลยใครไม่ชอบล้อกระทะบอกได้เดี๋ยวจัดให้นะคะเดี๋ยวจัดให้ยางนะมาแบบสวยๆเลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยสี่เส้นฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันคอกมีมาให้แล้วนะคะพร้อมบรรทุกเลยและคันนี้นะจ๊ะ มาพร้อมกับเพลาลอยค่ะ ใครที่บรรทุกหนักนะคะบรรทุกเกินสี่ตันห้าตันขึ้นไปคันนี้ได้เลยเพราะว่าบรรทุกไหวนะคะวันนี้นะเนเน่ให้จองแค่ร้อยเดียวเท่านั้นนะคะจองแค่ร้อยเดียวผ่อนกันอีกทีปีหน้าไปเลยจ้ะ ยางพร้อมบรรทุกยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู คัสซีสวยๆไม่ผุไม่เป็นสนิมนะและคันนี้ย้ำนะว่าบรรทุกนะคะได้ถึงห้าตันนะคันนี้นะคะยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าอะไรยางแตกไงเห็นเปล่า มันเป็นเนี่ยรอยแบบเนี้ยโหลูกค้าจะเอาไปใช้ได้ไงเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่เอาเป็นเลยยางปียี่สิบสองนะคะเอาไปเลยยางปียี่สิบสองนะ คันนี้พร้อมบรรทุกมากๆนะคะเอาใจสายแบบว่าสายบรรทุกนะคะสายวิ่งร่วมนะคะสายวิ่งงานนะจ๊ะ นี่นี่ เฮ้ยรอยอาร์คตรงนี้นะยังมีอยู่นะเห็นปะ รอยอาร์คนะคะยังมีอยู่เลยนี่รับประกันให้ลูกค้าเลยนะจ๊ะไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มานะจ๊ะ แต่ว่าที่ต้องทำคืออะไรล้างทำความสะอาดนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะจ๊ะคันนี้นะแม็กไลเนอร์เดิมๆนะคะมั่นใจได้เลยลูกค้าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตอะไรลูกค้างงขออนุญาตอะไรขออนุญาตพาไปดูห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวจะมาบอกราคากันนี้กันค่ะว่ารถที่พร้อมบรรทุกขนาดนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญผ่อนอีกทีปีหน้าด้วยนะเออ วันนี้เน่ๆเอาใจลูกค้านะคะที่อยากได้รถทำกินนะคะจัดโปรเอาใจสายทำกินเลยนะเพราะว่าผ่อนกันอีกทีปีหน้านี่มีเวลาหาเงินประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเลยนะ อ่ะ ฮึบ คันนี้นะคะคันหน้าค่ะเดิมๆไม่บิดไม่โค้งไม่งอจ้ะลูกค้าจ๋าห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะรอยชอล์กรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะรวมไปถึงรอยอาร์คด้วยนะคะ คันนี้เน่ๆบอกเลยว่าของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้นะคะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะใครอยากได้รถไว้ไปทำมาหากินไว้ทำทุนนะคะคันนี้พลาดไม่ได้เลยคันนี้ได้ไปมีแต่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะและที่สำคัญราคาดีมากเวอร์คันนี้ราคาแค่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะห้าหกห้า รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นอยากได้ให้โทรมาช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ